ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาททองหลาง ตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบ ว่าใกล้ๆบ้านเราเราอยู่น้ำยืนนะ มีปราสาทให้ชมด้วย แต่ว่าอาจจะเป็นองค์เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลย เย้ อันนี้เป็นประวัตินะครับ ซีดจางหมดแล้วอันนี้ ปราสาททองหลางเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นปราง อะไร ก่อด้วยอิฐสามองค์ตั้งเรียงบนฐานศิลาแลงเดียวกัน ในแนวเหนือ ถึงใต้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปรางองค์กลางมีขนาดใหญ่กว่าปรางอีกสององค์ที่ขนาบข้าง มีคูน้ำล้อม ล้อมรอบโดยเปิดเป็นช่องทาง เข้าด้านหน้าเพียงด้านเดียวทางทิศตะวันออก ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตร ปรากฏร่องรอยของบารายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตร ยาวประมาณ สี่ร้อยสิบ เมตร จากลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรมสันนิษฐานได้ว่าปราสาททองหลางมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เทียบได้กับศิลปะเขมรแบบปาปวน ในวงเล็บ พศ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในพระราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ เก้าสิบเก้า ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พื้นที่ประมาณ หก ไร่ สาม งาน ห้าสิบสอง ตารางวา โอเค หลายคนอาจจะอันนี้ <laughs> ลบเลือนหมด หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องระบุว่าประกาศขึ้นทะเบียนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง เพราะว่า จะได้เอาไว้สู้กับเขมรไง ถ้ามันจะมา เถียงเอาว่าเป็นสมบัติของมันนั่นนี่อะไรเงี้ย นะ อย่างที่บอกนะครับว่าแบบเป็นเป็นองค์เล็กๆ แต่ว่าความความสวยงามของที่นี่ก็คือ เอ่อมีสระบัวรอบๆ แล้วมีสะพานไม้ให้ข้ามด้วยนะครับ รู้สึกว่า เขาจะ ไม่ให้เดินเข้าไปหรือเปล่า <coughs> อันนี้น่าจะ น่าจะมา มาซ่อมนะนี่ น่าจะเป็นของใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่มีทางเดินรอบๆ เป็นฟีลเหมือนวัดของคนโบราณน่ะเนาะ ใช่ไหม เพราะว่า มันอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าทำให้คนอยู่คืออยู่ไม่ได้นะ ฝั่งนี้มี แสดงว่าฝั่งโน้นอาจจะพัง เขามีบริการนำเที่ยว เอ่อ สถานที่ แลนด์มาร์คสำคัญใน ตำบลท่าโพธิ์ศรีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยเขาประชาสัมพันธ์ ละกันเนาะ โอเค ขออนุญาตลงตรงนี้เลย อึ๊บ โอ้ย สูงอยู่นะ <laughs> ขอเก็บดอกบัวไปถวายพระได้ไหม นะ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก สะพานก็ ใกล้จะชำรุดแล้วแหละ <laughs> ขึ้นได้ ทีละคน อยากเก็บดอกบัวหลวงไปถวายพระ จังเลย นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับปราสาททองหลาง เดี๋ยว หามุม สวยๆถ่ายรูปไปทำปกก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูเบอร์ไกด์ โลคอลไกด์ ต้นไม้มันบัง อ่านี่เบอร์ local guide นะครับ ไหนๆก็มาแล้วช่วยเขาประชาสัมพันธ์หน่อย <laughs> ใครสนใจก็ติดต่อได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แค่ sub นะครับ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย